แล้วแหละ
จุ่มขึ้นไม่ทัน
อ๋อนี่ก็โอเคแล้วนะ ยำ
บอกเอง ที่มีด้วย
ขายดีมากเลยเนาะ
พอได้อยู่นะคะ
ต้องจับบัตรคิวด้วยมั้งเนี่ย ผมต้องมารอหลายรอบเลยนะมาหลายรอบก็ต้องมารอ ขายดีขายดีเจ้านี้ น้ำยำแซ่บ
คนทานรสจัดก็จะได้เลยแหละ
รสจัดเลยเนาะจัดเลย
คนทานไม่ค่อยเผ็ดก็จะ บอกว่าเผ็ดอ่ะ
<laughs>
ใส่น้ำจิ้มไปเลยไหมคะ ได้ค่ะได้
ยำอย่างนี้เลยเนาะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขอ